มาแล้วกันแล้วกันมาแล้วมาแล้วสวัสดี
อ่าใครไม่ตายมายืนกลาง
แก๊งนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นซอมบี้หมดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเป็น
ซอมบี้หล่อ
ซอมบี้ไหม
คิดว่า
ป๊อปปี้เข้ามา
ใครอ่ะ
นี่นะ
เอาป๊อปปี้เธอมาจัดการหน่อยที่ตรงกลางเนี่ยเป็นนักร้องนำหน่อย
ยืนยืนหน่อยยืนหน่อย
เฮ้ยไม่เอาอยู่กลางให้น้องๆอยู่กลางผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
สอนไหล
ผมว่าเฮ้ย
สอนอะไรเดี๋ยวผมเสริมเสริมน้องๆกัน
อะไรกันนิดนึง
เสริมน้องๆเสริมน้อง
คุณไม่ใส่ใจไง
ไม่ต้องพูด
ไปพร้อม
แก๊งนี้ทักทายแนะนำตัวกันหน่อยค่ะรับบทเป็นอะไรด้วย
เริ่มที่ใครดี
เริ่มที่ใครดีอ่ะดิมสุดเลย
รีบเลยครับ
สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ รับบทเป็นกวินครับผม
สวัสดีครับผมยิมนะครับ รับบทเป็นทีนะครับ
สวัสดีครับเนทนะครับ รับบทเป็นยิมครับ รับบทเป็นเอิร์ธครับ
สวัสดีครับมาร์คครับผมรับบทเป็นเอกฮะ
สวัสดีครับปาร์คนะครับรับบทเป็นกั๊กครับ
สวัสดีครับ JamesSu นะครับผมรับบทเป็นโนเกียครับ
ครับ สวัสดีครับ แม็กนะครับ รับบทเป็นพรครับ
สวัสดีครับนัทนะครับ รับบทเป็นไนท์ครับ
ครับผมป๊อปปี้เหมือนเดิมครับ รับบทเป็นพระเอกครับ
ถ้าไม่มีพระเอก
ยอม
ไม่ได้นะเรื่องนี้
ผมรับบทเป็นเกมครับ เป็นเกมครับ ไม่รู้เกมในเรื่องเปล่าไม่รู้นะฮะเกมครับ
อาจจะเกมตรงนี้เลย
สวัสดีครับ ผมจิมมี่นะครับ รับบทเป็นเปานะครับ
ครับ
อ่ะเจมส์ต้องเพิ่งได้เรื่องนี้
ครับผม
เล่าที่ซอมบี้เวอร์ชันไทยเป็นไงฮะ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าซอมบี้เวอร์ชั่นของ Zomvival นะครับผมจริง ๆ แล้วคืออ่ามันจะมี detail ที่หลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึง ใช่ครับผมแบบหลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าแบบเอ้ยเชื้อมันมาจากนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง Zomvival ก็จะเป็นเชื้อที่มาในลักษณะของจุดๆอ่าที่แบบหลาย ๆ คนน่าจะคาดไม่ถึงกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วยความที่ตัว character ของแต่ละคนนะครับผมที่อยู่ในเรื่องของ Zomvival อะไรเงี้ยทุกคนก็จะมีความรู้มีจุดแข็งมีจุดอ่อนที่แตกต่างกัน แต่ว่าทุกๆตัวละครอยู่ในเรื่องคือสำคัญหมดเลยครับผมใช่ใช่ครับตายหมดอะไรอ่ะ
หยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก
ครับผมแล้วอ่าแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมช่วยแบบว่าดูซอมบี้แต่ละตัวด้วย เพราะว่าอยากจะบอกว่าทีม art ของไทยเก่งมากๆ ใช่ครับผมอยากให้ดูครับผม
บางคนนี่เป็นซอมบี้จริงๆมาเล่นเลย
ใช่ครับแบบ
ซอมบี้
แบบ
เออ
ไม่
พาร์ทไทม์เป็นซอมบี้เลย
ใช่ครับผมก็ไม่ได้มีการคัดกรองใครดูป่วยๆก็เอามาเล่นเลยหยอกครับหยอกอันนี้หยอก
เขาบอกเป็นแก๊งซอมบี้ที่หล่อมาก
มาเออ
เอ้าพี่ซอมบี้เหรอ
เป็นซอมบี้หมดเลยเหรอ
อ้าวอย่างนี้พี่พี่พี่ป๊อปปี้ก็ไม่ได้เป็นอ่ะดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณบูลลี่นะ
แรง
เฮ้ยบูลลี่โอ้ยเดี๋ยวพี่
อันนี้ผมด่าออกไป
ต้องใจเย็นนะต้องใจเย็นนะ
ไลฟ์อยู่พี่ไลฟ์
ช่วงนี้
ไลฟ์อยู่ครับ
ว่าแบบนี้ยังไงซอมเออยังไง
ครับ
เป็นซอมบี้ที่หล่อมาก
อ่า
ใครเป็นซอมบี้บ้าง
ผมคงผมคงไม่ได้เป็นซอมบี้อะครับเพราะผมไม่ได้หล่อผมผมน่ารักครับ
เออ
น่ารักก็ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอเราเล่นเราเล่นก็จริงๆต้องบอกว่าคือครึ่งของในนี้ก็อาจจะมีซอมบี้ด้วยครับผม
หมายถึงครึ่งตัว เริ่ม spoil แล้วเริ่ม spoil หรือเปล่า
เอออย่าอย่าถามเนื้อถามคนอื่นดีกว่าครับ
ใครเป็นซอมบี้ยกมือขึ้น
ใครเป็นซอมบี้
อ่ะยิมยกมือดิ
ไม่ไม่ไม่
ยกแล้วยกแล้ว
มันยิ้มจะมีจะบอกว่ามีอะไร
ไม่ใช่ คือในเนี้ยบางกลุ่มเราแทบ
ไม่
ไม่ได้เจอกันเลยใช่
ก็เจออยู่นะบ่อยเหมือนกัน
เหรอ
ก็อาจจะเจอแต่แบบเจอในร่างอื่นหรือเปล่า
อ่า เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไอ้หลุด
ยิ้ม
ใครหลุด
ยิ้มยิ้มเล่นได้ปะ
ยิ้มแน่
เล่นดิเล่น
เล่นดิ
เดี๋ยวรู้เลยคืนนี้ว่าเราสองคนมีอะไร
อ่ะมีอะไรอ่ะ
มีอะไรแล้วมีอะไร
ต้องไปติดตามดูครับเพราะว่าเราสองคนมีอะไรแน่นอน
เออ
มีอะไรแน่นอน
มีอะไรแน่นอน
สงสัยอยู่
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไร
เพราะว่าเขาอยู่อีกอีกอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
เขาอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ผมเป็น
นาทีเท่าไหร่
ไหนเดี๋ยว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมเป็นอะไรแล้วนัดเป็นอะไร
นัดแล้วเนี่ย
ไม่ เขาหาเรื่องเขาหาเรื่อง
นัดเป็นอะไรก็ต้องเปิดดู
ดูอะไร
ดู Zomvivor สามสิบเอ็ดนี้ครับ แต่แบบต้องบอกเลยว่าซอมบี้ในซีรีส์ของเราอ่ะ จะเป็นซอมบี้ที่พิเศษ เพราะว่า
เพราะว่านัดเป็น
นัดไม่นัดไม่รู้ว่านัดเป็นหรือเปล่า แต่ว่าซอมบี้เรื่องนี้จะพิเศษ เพราะว่าเราไม่เหมือนซอมบี้ของซีรีส์จากประเทศอื่นๆ ใช่ครับ เราจะมีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยอยู่มากครับ ซึ่งแบบทางทีม production ก็ได้แบบทำการ research design ออกมาครับ น่าสนใจมากๆทุกคนต้องรอติดตาม
เหนื่อยไหมน้องนัทเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
น้องนัทเหนื่อยไหม
อ๋อ
วิ่งหนีเหนื่อยไหม
เอาจริงๆผมว่าสนุกนะครับ มันเหมือนแบบเราได้ย้ายที่วิ่งเล่นเนี่ยมันเหมือน
เหมือนเล่นเกมคำต้องห้าม
ใช่
เออเหมือนเล่นอยู่ในหัวว่าพูด
ไม่ต้องถามพี่แม็กพี่แม็กเสื้อขาดไหม
อะไรนะครับ
เรื่องนี้เสื้อขาดไหม
ขาดครับครับ
หมอนหมอนขาดไหมหมอนขาดไหมหมอนขาดด้วยไหม
หมอนมีแต่ขาดหมอนข้างครับเฮ้ยเดี๋ยวนี่เราเรื่องไหนเนี่ยอะไรนะครับ
แล้วต้องไล่กัดใครหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่อ๋อกัดแค่แบบกัดเวลากินข้าวเฉยๆครับไม่กัดคนผมไม่กัดคน
กัดช้อนกัดซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
กัดน้องนัทหรือเปล่า
อ๋อน้องนัทให้พี่กัดไหมไม่กัดครับไม่กัดครับ ผมเป็นมิตรกับทุกคน
เออมิตรภาพ
อาชีพ
ไม่เล่นแล้ว
ทำไมพี่รู้
ไม่เล่นแล้วเพื่อนชงไปให้เงียบใส่แล้ว
สิ่งที่หัวสิ่งที่หัว
ครับ
ป๊อปปี้ค่ะ
ครับ
เป็นพระเอก
ยิ้มตัว
อ๋อครับ
พระเอกพระเอก
เหรอผมเป็นพระเอกเหรอเอาเอาไม่ไม่อันอันนี้ผมเพิ่มเติม
เล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ผมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันครับคือเอ่อด้วยความที่ซอมบี้เรื่องนี้มันจะมีความไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าจากที่เราได้ฟังบนเวทีเมื่อสักครู่นี้จะได้เห็นถึงจิตสุดท้ายของซอมบี้คือซอมบี้ในหลายที่อะครับเราที่เราเห็นก็คือพอโดนกัดก็เป็นซอมบี้เลยถูกไหมครับแต่ของเราอ่ะมันชัดตรงที่ว่าจิตสุดท้ายของแต่ละคนตอนที่โดนกัดมันเป็นแบบไหน มันจะถูกส่งทอดแล้วก็สะท้อนออกมาให้เห็นถึงว่า ตอนที่ซอมบี้ตัวนั้นได้เป็นแล้วจะไปกัดคนต่อไปเนี่ยเขาจะส่งต่ออะไรให้กับคนต่อไป
อ๋อ
แต่ก็แปลก
เหรอคล้ายๆตะขาบเหรอ
มัน มันเป็น feel ประมาณนั้นครับ ซึ่ง
ตะขาบ
ซึ่งพอมันเป็นที่บอกว่ามีความเป็นความเป็นไทยเข้ามาเนี่ยครับ มันจะเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายซะมากกว่า ที่เขาจะสะท้อนให้เห็นแล้วก็จะมีหลายท้ายมากๆ ซอมบี้จะไม่ได้มีแค่ซอมบี้ที่เดิน แบบนี้ทำแบบนี้แต่มันมีการจำแนกหลายกลุ่ม
ละเอียดไหวว่าปี้มันน่าจะเป็นซอมบี้นะ
นี่เป็นอันนี้ผมฟังบีฟจากบนเวทีมาทีนึง
อ๋อ
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
แต่แต่เมื่อกี้เห็นจิมมี่พนาคยังง่างเงิน
ใช่ป่ะ
เป็นซอมบี้ไหมคะ
ยังไงฮะ
ผมเป็นตัวประกอบครับ
เฮ้ยผมประกอบอะไรหล่อขนาดนี้
support ผมอีกทีนึง
ทำไมตัวประกอบหล่อจัง
เพราะว่าเพราะว่านี่พระเอก
ใช่พี่เอก
support main support main
เพราะว่าหล่อคนหล่อจะได้เป็นตัวประกอบ
อ่า
เอ้ยแปลกๆไหมเริ่มไม่ดี
หล่อหล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกัน
เรื่องนี้จิมมี่จิมมี่มีหน้าที่อะไร เรื่องนี้จิมมี่มีหน้าที่อะไร
ก็
ปั่นป่วน
ปั่นป่วนเหรออ่ะปั่นป่วนแล้วกันปั่นป่วน
ปั่นป่วนปั่นป่วน
ปั่นป่วน เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดดูจริง ๆ แล้วอะทุก ๆ ตัวละครจะมีหน้าที่ของตัวเอง ผมเป็นหน้าที่ปั่นป่วนเหรอประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อยากรู้ว่าปั่นป่วนยังไง
ไม่แล้วแล้วแบบนอกจากเรื่องของจิตสุดท้ายของแต่ละซอมบี้แล้วนะ ผมว่ายังมีเรื่องของแบบความสัมพันธ์ด้วยครับ อย่างเช่นแบบว่ามันจะมีหรือเปล่าที่แบบซอมบี้ที่เป็นแม่ลูกกันหรือว่า
เฮ้ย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 ไม่ไม่ต้องพูด
สมมติสมมติสมมติ
สมมติอ๋อ
สมมติสมมติสมมติ
ซอมบี้ที่แบบเขาเป็นคู่รักกันหรือเปล่า
สมมติเสมือนจริงจ้ะ
ไม่ไม่แบบผมอยากให้ทุกคนแบบเข้าใจ
แหมมันเอาเรื่องจริง
มัน มากกว่า
มาพูดเลย
งั้นเราคืนนี้เที่ยงคืนแล้วเปิดดูตอนเจ็ดได้เลยครับ
จริงเหรอ
ไม่ต้องเลย
ครับผมก็รับไปแล้วนะครับ
อ่าไปปัก
ของผมก็จะอยู่ในแก๊งกีฬาครับ ก็จะมีผมเนี่ยมาแล้วก็มีเน็ต ซึ่งใน character ผมเนี่ยกับเน็ตเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆ สนิทกันแบบตายแทนกันได้อะคือปล่อยให้เน็ตตายแล้วผมรอด
เอาสรุปเอาจริงๆต้องบอกว่าการที่ได้มาเป็นเพื่อนพี่ปาร์คยากมากครับ เพราะว่าต้องรักกันมากๆ
คือพี่น่าเคารพ
ใช่แต่ว่าผมทำให้ได้
ยิ่งแย่
อะไรไม่ไม่ไม่ครับพี่ปาร์ค
ครับ พี่ปาพูดต่อดีกว่า ไม่จริงๆคือในแก๊งกีฬามันก็จะมีความแบบ character มันค่อนข้างชัดครับ เพราะว่าเราต้อง strong ต้องแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็จะมีนี่ leader ที่จะแบบคอยดูแลน้องๆด้วยแล้วก็หลาย ๆ ทีมนะพูดถึงเพราะว่าเรา
จับปูใส่กระด้ง
เออเหมือนเหมือนต้องคอยดูแลคณะอื่นด้วยเพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำสูงไงฮะ
อือฮึ
แต่ว่าผมเชื่อว่าแก๊งกีฬาเนี่ยมาแน่
มาแน่
รอดหมด
เออ
มั้ง
ที่แสดงว่าที่ยืนอยู่ตรง
รอดหมดไงก็ไม่ดี
รอดหมดรอดหมด
รอดหมดเลย
ที่เหลือคณะ
มี
ครึ่ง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 ขอดูก่อน
มี สี่คนให้ให้ให้รอดหน่อย
ใครคิว
สี่คน
ใครคิว
มีพี่บุญอีกคนนึง
ใครคิวยากๆคุยยากๆอ่ะตายก่อน
ครับพี่บุญ
ใช่ใครอ่า
อะไรนะ
มึงพูดนี้กูไปก่อนเลยเนี่ย
คิวยาว
เจมส์เจมส์ผ่านหน่อยลูก
ครับ
จะได้ดูกันแล้ว
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมทุกคนก็จะได้รับชม เจ็ด ตอนรวดในเวลาเที่ยงคืนนี้นะครับผมก็ดูแล้วใครที่ดูจบภายในวันเดียวก็สามารถเอามาเมาส์เอามาใส่แฮชแท็กได้ครับผมเดี๋ยวพวกเราทีมนักแสดงทุกคนจะไปส่องดูครับผม
ครับ
ใช่ครับผม
ฝากเพิ่มเติมด้วยครับ อยากให้ทุกคนนะกด rate ให้ด้วยเรตติ้งของเขามันจะมี
อ๋อ
dislove กับ dislike กดด้วยนะครับเพราะว่า
ให้กดอะไรฮะ
อะไรนะ
ไลค์กับ dislike ไม่
dislike กับ dislove
อ่าให้กด
กด สอง ครั้งมันจะได้ขึ้น dislove
อ่า
เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรตติ้งให้กับทุกคนเนี่ยที่เข้าไป Netflix จะได้เห็นเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน
ครับผม
อยากให้ทุกคนช่วยกัน support ครับ เพราะว่าได้รับชม หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกแล้ว
พี่ก็ถามข้างหลังก็ถามว่ากดครั้งเดียวหรือสองครั้งนะคะ
สองครั้งสองครั้ง
อ่าก
ดสองทีนะครับ กดสองที
แล้วถ้ากดทีเดียวล่ะ
กดทีเดียวมันจะไปขึ้นแค่ dislike ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่อันนี้สาระเลยนะ อันนี้ไม่เอาตลกเลยนะ เอาจริงจังนะเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
จริงจังเลยจริงจังไม่เชื่อเลย
ขอบคุณครับ
คนของกล้องนี้นะคะ
ใครเป็นกับอกใส่หลังผมครับ